ครับมาพบกับ FORD EVEREST สองจุดสอง Turbo นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ ออกรถฟรีดาวน์ครับ จัดโอน หนึ่งหมื่น บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงฮะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับ เจ็ดสิบสองงวดหรือหกปีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ cruise control มีจอ มีกล้องถอยพร้อมครับ รุ่น top สุดนะฮะ เบาะคู่หน้า ปรับไฟฟ้า ภายในสวยๆเลยครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกหลังคา SUNROOF สองตอนนะครับ ออปชั่นจัดเต็มเลยครับ ภายในใหม่กริบครับ ฝาท้ายหลังเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เบาะแถวสามพับไฟฟ้า ห้องเครื่องปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มี book service ครบ รถเช็คศูนย์ตลอด สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์.